ครับยังไงเปิดเพลงต้อนรับทั้งสองทีมอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอต้อนรับทั้งสองทีมครับวันนี้เป็นเกมคู่แรกครับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับเพื่อนชุดสีแดงครับเจอกับพนักเต็งบวยครับแชมป์เก่าในซีซั่นก่อนครับ วันนี้ต้องใส่ชุดเอี้ยมครับเพื่อทีมไม่ค่อยพร้อมสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ เกมน่าจะสนุกครับสำหรับช่วงเวลาแรกครับ ฝีไม้ลายมือของทีมเพื่อนกันเฉพาะกิจยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเหมือนกันครับวันนี้มาเจอกับเต็งบวยแชมป์เก่าครับ งานหนักพอสมควรเลยครับ โอ้โหเริ่มเล่นมาเนี่ย ได้ลุ้นก่อนเลยครับเต็งบวยครับแม่เขี่ยเริ่มเล่นครับ ต่อไกลครับจังหวะนี้ เตะมุมครับ เติ้ลเต้ย ยกมาเสาสองมาโป่งให้ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับมีโอกาสอีกแล้วครับ โอ้โหเพื่อนกันเฉพาะกิจความเคยชินของสนามอาจจะมีน้อยกว่านั่นเต็งบวยครับ โอ้แต่ก็ต้องพยายามปรับให้เร็วที่สุดครับ บอลยังลอยกลางอากาศอยู่ครับแล้วพักอกจังหวะนี้ยาวไปนิดนึงครับ เป็นเต็งบวยครับเปิดแกนออกมาซ้ายครับเต้ย ขอสั้นๆครับเพชรแล้วเปิดออกมาทางขวาลูกนี้จับบอลไม่ถึงครับ โอ้โหดูครับ เริ่มจะมีช่องว่างครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ สำหรับชื่อทีมเนี่ยเพื่อนกันเฉพาะกิจก็จริงครับแต่ว่า ลงแข่งเนี่ย ต้องไม่เฉพาะกิจแล้วต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนี้ เพชร ดูว่ายังเป็นเต็งบวยครับที่ตั้งเกมได้ดีกว่าตอนนี้ครับเต้ยย้อนกลับมาเติ้ล แต่งแล้วลูกนี้แม่พยายามจะล็อกเข้าขายังไปได้ครับ โอ้แล้วไหลจังหวะสุดท้ายไม่ถึงครับโอ้แล้วไปจ่ายหน้าปากประตูลูกนี้แม่เพื่อนกันเฉพาะกิจดูว่าเคลียร์ไม่ขาดครับบอลยังกลับมาเป็นของเต็งบวยครับเพชร เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเติ้ล เพชรยกกลับมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับดูครับยังพยายามหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ครับเต็งบวยแล้วใช้ความเร็ว เปิดยัดเข้ามาเอ้าแล้วจังหวะสุดท้าย โอ้โหตกออกมาจากเส้นเลยครับผู้รักษาประตูของเพื่อนกันเฉพาะกิจครับแม่แล้วจังหวะนี้จะสวนกลับเร็วให้ออกมาที่ว่างแล้ว2 ต่อ 1 ยิง ไม่ตรงกร แล้วโอ้โหนี่ครับ แม่ดูว่าเกือบจะมีหมัดน็อกเหมือนกันครับรวมเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ โอ้วันนี้ สิ่งที่ได้เปรียบเต็งบวยอย่างชัดเจนคือกองเชียร์ครับวันนี้มากันเต็มความจุจริงๆครับ โอ้เมื่อสักครู่น่าจะเป็นโอกาสประตูขึ้นนำของเพื่อนกันเฉพาะกิจจริงๆครับหลุดขึ้นมา3คนแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบเองครับในจังหวะสุดท้าย วันนี้เริ่มเกมด้วยความคึกคักเลยครับเพื่อนกันเฉพาะกิจเป็นแมตช์แรกของพวกเขาครับ ตัดสินใจโหม่งทิ้งออกข้างย้อนเสียเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ โอ้เอาครับเริ่มตั้งเกมติดบ้างครับสำหรับเพื่อนกันเฉพาะกิจครับ
บิวบอกข้างล่างอย่าลืม ทำตะข่าย
แต่แล้วหลบเข้าไปจังหวะนี้ แล้วโจโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีแม่จับบอลแล้วบอลมันย้อนหลังทำให้ยิงไม่ได้ครับแล้วจะ ดูว่าเต็งบวยจะสวนกลับเร็วลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วบอลไม่ออกด้วยครับจังหวะสุดท้ายเปิดทิ้งขึ้นมาอ้าวแล้วโจเก็บได้ในแดนหน้าครับเพื่อนกันเฉพาะกิจ โอ้โหแล้วจะโดนสวนกลับมา3-2ครับยังไงครับเพชร โอ้โห ตัดสินใจเปิดลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนไปเองครับเพชรสำหรับด้านข้างสนามครับรบกวนอย่าลืมตาข่ายด้านข้างสนามครับ ขอความร่วมมือนิดหนึ่งครับตาข่ายครับอย่าลืมครับ ตั้งเตะโยนยาวขึ้นมาแม่เป้าหมายอยู่ที่โจแดนหน้าวันนี้รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับ เปิดเปลี่ยนแกนวางซ้ายสวยครับเต้ยดูบอลลงแล้วแม่จะหลบลอดขาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ ยังเป็นบุญนาคครับสกัดทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ ยังได้กดดันต่อจากลูกเตะมุมเล่นสั้นเลยครับเต็งบวยโอ้โหแล้วตัดสินใจยิงยัดเสาแรกลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบไปครับ วันนี้ตัวผู้เล่นของเต็งบวยเนี่ยไม่สมบูรณ์ 100% ครับ แล้วการมาเจอกับรวมเพื่อนเฉพาะกิจที่ถือว่า เริ่มต้นเกมได้วูบวาบพอสมควรครับ เกมในครึ่งเวลาแรกน่าจะสนุกครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับเพชรโอ้แล้วย้อนหลังเกินไปแล้วนะ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวารวมเพื่อนเฉพาะกิจ น่าจะเป็นคนทุ่มแม่แล้วทุ่มจังหวะนี้ง่ายเกินไปครับดูครับแล้วจังหวะสองพยายามจะตามไปแย่งแล้วตัดกลับมาได้ครับเต็งบวย ล็อกกลับหลังแล้วตัดสินใจยิงเสาแรกลูกนี้ก็ยังเข้าซองครับโอ้โหดูผู้สาตู รูปร่างค่อนข้างเล็กก็จริงครับแต่ว่าน่าจะ มีจุดเด่นเรื่องความว่องไวครับ ทุ่มยัดมาเพชรย้อนกับหลังมาตั้งกันใหม่ครับแล้วให้กับตรงกลางเต้ย ยังพลิกไม่ได้ครับโอ้แล้วย้อนลูกนี้ก็กลายเป็นย้อนหลังเพื่อนมาเองครับ เสียเป็นลูกทุ่มให้กับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับทุ่มยัดมา แม่จังหวะสุดท้ายครับ ก็เป็นลูกตั้งเตะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลครับเล่นสั้นเลยครับเนี่ยครับในแดนตัวเองเนี่ยสามารถเล่นเร็วได้ครับ ถ้าบอลตรงจุดครับแต่ถ้าข้ามแดนมาแล้วเนี่ยจะเล่นเร็วไม่ได้ครับต้องฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มมาแต่งตัวด้านซ้ายทุ่มมาเพชร ยกมาเต้ยกระดกโอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบเองครับ
แล้วแต่พี่ มีอยู่ช่องแรกแต่มันอยู่ข้างล่างแล้วแต่พี่ครับ
ยังเป็นลูกเตะมุมครับเล่นสั้นครับเต็งบวยย้อนกลับมาแม่ดูครับน้ำหนักขาดไปนิดนึงครับแล้วกลายเป็นยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับเต็งบวย แม่พยายามจะเล่นลูกสูตรกันสองคนในที่แคบครับแต่ว่า ไม่เข้าใจกันไปนิดนึงครับ เสียเป็นลูกทุ่มให้กับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ แม่ดูครับแล้วจังหวะนี้ปั๊มบอลแย่งกลับมาได้ ให้มาโอ้โหกลายเป็นย้อนหลังเพื่อนครับจังหวะสุดท้ายครับ ยังเป็นบอลของแตงบวยครับเพชร แต่เข้าในแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่โดนไข่ครับบอลหลุดออกหลังไปเองครับโอ้จังหวะก่อนหน้านี้เป็นแตงบวยครับที่หลุดมาล่อเป้าสองคนแต่ว่าจ่ายย้อนหลังเพื่อนเกินไปครับโอ้น่าจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันครับแตงบวย เกมผ่านไปประมาณ7 นาทีเสร็จแล้วตอนนี้สกอร์ยังเสมอที่0-0ครับ แล้วดูว่าเปิดทิ้งขึ้นหน้ามาก็ได้ดีครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับ แล้วยังคิ้วไปได้สวยครับดูว่าจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่านั่นแหละครับเป็นลูกทุ่มของแตงบวยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ ขอสั้นๆครับเติ้ล เพชร โอ้โหจังหวะสุดท้ายแม่ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ วันนี้ผู้รักษาประตูตัวจริงของเต็งบวยเนี่ยไม่อยู่ในสนามด้วยครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวมาแล้วมีการเปลี่ยนตัวคนแรกเลยครับเป็นเบสครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ดูว่าแก้เกมยังค่อนข้างอึดอัดครับสกอร์แรกยังไม่มาครับ ยังเก็บบอลได้ครับเต็งบวย เพชร โอ้เราให้ลูกนี้ทันหรือเปล่าโอ้เต้ยจับบอลแล้วก็หลุดออกข้างเองครับ คืนหน้ามา กระดกแล้วจะตามไปเล่นต่อไม่ได้ครับ เพชรกระดกลูกนี้แม่ยังไม่ออกกรรมการให้เล่นต่อครับ โอ้เข้าจากด้านหลังลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับต้องระมัดระวังครับการเข้าปะทะบอลจากด้านหลังครับโอ้ผู้ตัดสินเรียกเลยครับ นี่ครับ โอ้ต้องระมัดระวังครับการเข้าปะทะจากด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียฟาวล์อยู่แล้วครับ เหลี่ยมค่อนข้างจะเสียเปรียบครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ นี่จะเล่นเร็วไม่ได้ต้องฟังเสียงนกหวีดครับแล้วเติ้ล ปั่นมาลูกนี้จังหวะสุดท้ายเอ้าโอ้โหแล้วกลายเป็นไปสกัดเข้าประตูตัวเองครับ โอ้จังหวะบอลมันขลุกขลิกครับแล้วสุดท้ายเป็นคุณเบิร์ดครับ โอ้โห ไปสกัดจังหวะแรกเปิดยัดมาเนี่ยเหมือนจะเคลียร์กันได้แล้วรวมเพื่อนเฉพาะกิจแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลน่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ โอ้แล้วกลายเป็นประตูขึ้นนำของเต็งบวยไปแล้ว1-0ครับ เติ้ลเนี่ยพยายามจะเปิดลูกฟรีคิกยัดเข้าไปตรงกลางเหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะแรกแต่ว่าโอ้แก้กันออกมาไม่ได้ครับแต่รวมเพื่อนเฉพาะกิจครับโอ้แล้วกลายเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองไปเลยครับ1-0ครับ ทิ้งบอลยาวมาเต้ย ย้อนกลับมาตรงกลางครับเติ้ลแต่งแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ให้มาแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการยังให้เล่นต่ออุ้ยแล้วหักกลับมาตรงกลาง ยิงลูกนี้โอ้โหดูครับ ปัดไม่ออกแล้วยิงเสียบคานบนเข้าไปเลยครับโอ้เป็น2-0แล้วตอนนี้เต็งบวย FC ครับ โอ้โหรวมเพื่อนเฉพาะกิจต้องบอกว่าไปเสียสมาธิครับโดยเฉพาะประตูแรกต้องบอกว่าเสียแบบไม่น่าเสีย โอ้แล้วลูกที่2ตามมาติดๆเลยครับ แล้วตัดสินใจยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบว่ารวมเพื่อนเฉพาะกิจ เปิดยาวมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้แม่โจเก็บบอลลงแม่บอลไม่ออกด้วยแต่ว่าสุดท้าย ยังเป็นบอลของรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับแล้วจังหวะนี้จะแหวก3คนเอ้า แล้ว ให้ย้อนกลับมาโอ้โหดูว่าวันนี้จับบอลแรกไม่ดีจริงๆครับโจ ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้ครับ 2-3 ครั้งแล้วแต่ว่าเนี่ยครับพอจับบอลแรกไม่ดีแล้วก็กลายเป็นเสียโอกาสไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้กรรมการ ให้เป็นลูกฟาวล์กับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับ โอ้เอาแล้วเป็นฟรีคิกระยะค่อนข้างจะหวังผลได้เลยครับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ ยิงแล้วแม่ลูกนี้พยายามจะยัดที่เสาแรกเลยครับโค้งอ้อมกำแพงได้แต่ว่าบอลก็หลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ยังขอกันอยู่ในแดนตัวเองครับ เต็งบวย เพชร แล้วโยนตัดมาลูกนี้โอ้โหพยายามจะไขว้ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเองครับผู้สาวตูต้องตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างไปก่อนเลยครับ เอ้าแล้วดูจับบอลไม่ดีกลายเป็น แม่เต้ยลูกนี้ไม่ผ่านครับ ล็อกเข้าในสวยครับโอ้แล้วจังหวะนี้ กรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวล์จังหวะสุดท้ายครับ
แม็กมาคนเดียวเหรอ
แล้วหลอกสวยตอนนี้หลบเข้าซ้ายไม่ผ่านครับ โอ้เติ้ลจะจ่ายลูกนี้ก็ยังไปติดรวมเพื่อนเฉพาะกิจแล้วจะสวนกลับมาหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้แล้วตัดสินใจยิงปั่นลูกนี้ก็บอลฉลับลอยโด่งโมงหนุนเข้ามาในกรอบเขตโทษ โอ้โหจังหวะนี้ไปชาร์จผู้รักษาประตูก่อนครับแม่กรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวล์ เจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้ก็ต้องพยายามหาจังหวะจากการยิงแถวสองดูบ้างครับสำหรับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ โอกาสเนี่ยพอมีนะการสร้างสรรค์เกมตรงกลางเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังมีปัญหาอยู่ครับ แล้วจังหวะนี้โดน สะกิดจากด้านหลังครับ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกของเต็งบ๋วยบ้างครับ ดูฟรีคิกจังหวะนี้ค่อนข้างจะสำคัญเลยครับ วิ่งมาแล้วโอ้พยายามจะปั่นโค้งลูกนี้ก็ไปตรงกรอบเองครับเต็งบ๋วย แล้วกระชากหลบไปสวยครับโจ จับบอลแล้วลูกนี้ก็จะห่างตัวไปอีกครับวันนี้การจับบอลแรกครับเฟิร์สทัชยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่กองหลังเลยครับ เราให้ลูกนี้ปั๊มบอลอ้าวแล้วตรงกลางแตะบอลกลับมาได้เบสโอ้ลองส่องลูกนี้ก็เหมือนยังไม่ตรงกรอบครับ เต้ยจับบอลแรกแล้วก็ เอ้าแล้วลูกนี้ดูครับยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่แม่ไปเสียดายบอลครับกองหลังของรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับ จังหวะว่าสักครู่ถ้าเกิดแย่บอลทิ้งออกหลังไปหรือว่าบังให้ดีกว่านี้ก็มีสิทธิ์จะไม่เสียประตูโอ้โหจังหวะนี้แล้วพอไปเสียดายบอลครับโอ้กองหลังไปเสียดายบอลแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าสักครู่พลาดเองครับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ บังไม่มิดครับ โอ้แล้วมาเสียประตูที่3ครับเป็น เต็งบ๋วยตอนนี้นำไป3-0นะเวลาในครึ่งแรกเหลือประมาณ3นาทีเศษครับ แล้วจังหวะนี้ก็จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ทุ่มตรงกลางแล้วจังหวะนี้โดนสะกิดครับ เอาแล้วเป็นฟรีคิกระยะค่อนข้างจะหวังผลได้เลยแล้วทางด้านขวา จังหวะแบบนี้ต้องพยายามทำให้ได้สำหรับรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับโดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกถ้าได้ประตูตีไข่แตกมาแล้วโอ้ยิงลูกนี้แม่บอล มันโค้งหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ โอ้แล้วเล่นเร็วเลยครับเต็งบวย เติ้ล จ่ายทะลุช่องลูกนี้เกิดลึกเกินไปครับแม่ พยายามจะจ่ายตัดหลังกองหลัง3คนครับ เพชรวิ่งขึ้นมาไม่ถึงครับจังหวะเมื่อสักครู่ ทิ้งยาวมาทางซ้ายแม่ดูครับ โอ้จังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับผู้เล่นหมายเลข7ของรวมเพื่อนเฉพาะกิจเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างจะสูงครับ น่าจะสร้างปัญหากับเต็งบวยได้หลายครั้งแล้ว ในครึ่งเวลาแรกครับ ทุ่มยาวขึ้นมาอ้าวแล้วแม่ดูว่าไปปล่อยบอลตกอ้าวแล้วแม่ดูจับบอลไม่อยู่ครับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ ดูว่าวันนี้กองหน้าถ้าเก็บบอลไม่ได้เนี่ยเพื่อนที่ตามขึ้นมาเล่นต่อเนี่ยก็จะมีปัญหา แล้วจังหวะนี้เล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับยอม แต่ทิ้งออกข้างครับ ทุ่มเร็วเลยครับเต็งบวยเต้ยยัดมาแถว2เติ้ล เต้ย โอ้แล้วจับบอลลอดขาลูกนี้ดูว่าบังอยู่แล้วจังหวะสุดท้าย โอ้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูรวมเพื่อนเฉพาะกิจครับ
สายหน่อยดิมันดับอ่ะ ดับ สายตรงนู้นตัวนู้น
เปิดยาวขึ้นมาแม่เก็บบอลลงสวยครับเบสกระดกต่อมาตรงกลาง แม่แล้วนี่ครับความคล่องแคล่วค่อนข้างจะมีสูงครับแม่แล้วจังหวะนี้โดนลุม2คนแย่งบอลกลับมาได้ครับเพชร ให้มาเต้ยหลุดเลยแล้วทางซ้ายทางขวามีแล้วแม่ยิงจังหวะนี้ยังไปช่วยบล็อกกันได้แล้วจะสวนกลับครับรวมเพื่อนเฉพาะกิจโอ้โหแล้วให้ลูกนี้ก็ไม่แม่นครับ เนี่ยตอนนี้ต้องพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วครับแม่เกมเหนื่อยๆลงไปครับ แล้วจังหวะสุดท้ายดักบอลได้สวยครับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ โอ้แล้วให้ลูกนี้หลุด4คนครับโอ้ตัดสินใจยิงเลยครับเต็งบวย โอ้ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับแม่หลุดขึ้นมาเนี่ย3คนเป็นอย่างต่ำครับทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรก1นาทีครับ เปิดยาวมาลูกนี้ก็ บอลหลุดออกหลังยังไม่ได้ลุ้นครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยรวมเพื่อนเฉพาะกิจต้องพยายามสร้างความกดดันให้กับผู้รักษาประตูของเต็งบ๋วยให้ได้มากกว่านี้ครับ โดยเฉพาะวันนี้ผู้รักษาประตูตัวจริงไม่มีด้วยสำหรับเต็งบ๋วย โอ้โหแต่ว่าในครึ่งเวลาแรกที่ผ่านมาครับ ยังไม่เป็นปัญหายังรับหน้าที่รับมือได้ดีอยู่ครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เยื้องออกมาทางด้านขวาครับโอ้ระยะค่อนข้างไกลครับ โอ้แล้วเตยยิงยัดลูกนี้ครับยังไม่ผ่านครับ จังหวะสองเติ้ล ล็อกแล้ว แม่เคาะมาลูกนี้ทันหรือเปล่าครับโอ้โหนี่ครับลื่นไปนิดนึงครับหลุดออกข้างไปเองครับ โอ้แล้วเปลี่ยนแกนได้สวยจังหวะนี้เอาแล้วรวมเพื่อนเฉพาะกิจ โอ้โหจะให้มาเอ้าแล้วแม่ไปเสียได้บอลครับ
เลขอะไร 3เหรอ เก่งว่ะขวบแล้วนี่กี่ขวบแล้ว
แต่แล้วโอ้โหนี่แม่การรับส่งบอลในแดนหน้ายังมีข้อผิดพลาดอยู่ครับ แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยได้มีลูกเตะมุมทางด้านซ้ายสำหรับรวมเพื่อนเฉพาะกิจ โอ้ตอนนี้ดันกันขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว ส่งไปอาแย่
ล็อกหลบแล้วยัดมาตรงกลางยิงสวนตรงนี้เอาแล้ว โอ้โหแต่กรรมการเป่านกหวีดว่าเป็นแฮนด์บอลไปก่อนครับ จังหวะนี้ยิงก็ไม่เข้าอยู่ดีครับโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะแบบนี้ครับ จังหวะที่พยายามจะยิงยัดแล้วไปโดนผู้เล่น